สวัสดีครับวันนี้ พบกับร้าน Morning โจ๊กไม่อร่อยให้ต่อยปากจังหวัดพิษณุโลกนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเครื่องกวนโจ๊กนะครับ ใช้งานได้จริง นะฮะประหยัดเวลาประหยัดการใช้แรงงาน ของทางร้านนะครับ ทางร้าน Morning โจ๊กกำลังจะขยายสาขาอีกสามสาขานะครับ อยู่แถบจังหวัดพิษณุโลก จะใช้เครื่องกวนโจ๊กประมาณสามตัวนะครับ ตอนนี้ก็สาขาที่สาขาต้นตำรับนะครับกำลังจะเอาไปใช้นะครับ คือใช้งานได้ดีใช้งานได้จริง ตามที่ทางร้าน แนะนำ ครับ วันนี้จังหวัดพิษณุโลกร้านมอร์นิ่งโจ๊กไม่อร่อยให้เต็มปากก็ ขอรีวิวเครื่องกวนโจ๊ก แค่นี้